สวัสดีจากบางแสนกรังด์ปรีซ์ 2025 ตอนนี้ผมอยู่ที่ GR Garage เดี๋ยวพาส่องกันนะครับว่า Toyota เนี่ยนำรถซิ่งๆเนี่ยคันเป็นๆเนี่ยรุ่นไหนมาโชว์กันบ้างปะเราไปลุยกัน ยังมาร่วมสนุกทันกันอยู่นะครับ วันที่ 6 วันสุดท้ายวันนี้ใครอยู่ใกล้ๆบางแสนรีบมาจอยกันเลยนะฮะ อันนี้คือหน้า pavilion ของทาง Toyota เขากับ GR Yaris Carnival Edition นะฮะคอลเลคชันหน้าเจอกันแน่นอนสำหรับสาย Carnival นี่คือบรรยากาศการปล่อยตัวนะครับรถ
นี่วาว
Formula 4 นั่นเองแลกมากับพี่ใหญ่เลย
เองนะ
Toyota Supra นะครับสีเทาด้านๆแบบนี้ใครอยากสัมผัสคันจริงๆนะมาเดินชมกันได้ขุมพลังเบนซิน
ทั้ง
6 สูบเรียง 3.0 ลิตร 387 แรงม้าคันนี้นะครับดุดิบและก็เท่มากๆ หรือคันนี้นะ
ลึก
GR Corolla ค่าตัว 4199 ล้านบาทนะครับเบนซิน 3 สูบ 1.6 ลิตรกับเกียร์ manual เนาะ300 แรงม้า 400 นิวตันเมตรโคตรซิ่งเจ้าจิ๋วตัวแสบนะฮะ
หรือ
GR Yaris 3,499,000 บาทนะเครื่องเบนซิน 3 สูบ 1.6 เกียร์ manual เหมือนกันกับแรงม้า 280 แล้วก็แรงบิดสูงสุด 390 นิวตันเมตรคันเนี้ยแรลลี่ก็ได้ ลุยก็ได้เท่ด้วยนะครับแถมล่าสุดมีเปิดตัวรุ่นเกียร์อัตโนมัติมาแล้วด้วยนะฮะก็ซิ่งได้สบายใจมากยิ่งถึงรถซิ่งไม่พูดคันนี้ไม่ได้เลยนะฮะ
พูดขึ้น
GR86 เบนซิน 2.4 ลิตรบ็อกเซอร์นะ 237 แรงม้า 250 นิวตันเมตรนะก็เป็นรถที่ขับสนุกมาก ๆ ทางฝั่งข้างๆ GR Garage นะก็จะมี GR Sport มาด้วยไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota Corolla Cross Corolla Altis Toyota Fortuner Toyota Hilux Revo GR หรือแม้กระทั่งตัว
นะครับ หรือ
Yaris Ativ ที่มีการตกแต่งซิ่งพิเศษเลย และจบด้วยฝั่งด้านหน้าของตัว GR Garage นะครับก็จะมีรถครบเกือบทุก line-up เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota Hilux Revo Toyota Yaris Ativ Toyota Yaris Hatchback นะฮะ Yaris Cross Toyota Camry Scenic ก็มาแล้วก็จบด้วย Hilux Revo Z Edition ก่อนกลับสำคัญมาก
แอคชั่น
ๆ เลยนะครับ อย่าลืมมาแวะบริเวณ pavilion Toyota ริมริมทะเลด้วยนะครับ เพราะว่าของที่ระลึกเขาเนี่ยเสื้อแจ็คเก็ตกางเกงขาสั้นขายาวหมวกนะฮะแก้วสายคล้องคอทุกอย่างเนี่ยลดราคาพิเศษเลยเจ๋งมากๆ